น่ากินมาก เป็นอะไรคะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ หนูอยากกินชานมพี่อ้อนหายอีกแล้ว
ไปละ
พี่อ้อนไปไหน
เจอกันค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะจะเป็นกัน
แฟนน้องหิวแล้วพี่แพนหิวแล้ว
พี่ตูนสวัสดีค่ะ
กินเผื่อด้วยนะ
พี่ตูนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเจอกัน
ไม่ after you แล้วไม่ after you แล้ว เบื่อ after you แล้ว
แม่เลยนะ
นั่นสิคะ เบื่อ
เองเขารักตัวเอง
รักการจุ๊บจุ๊บ
ปล่อยมือ ข้างนอกอีกกระจุกอีกกลุ่มหนึ่ง
รักนะจุ๊บจุ๊บ รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะตัวเอง